เบรก เสร็จแล้วจ้า ออกจากเตาฮ้อนๆ ค่ะ Äppelkaka น่ากินบ่คะ บ้านเฮาก็คงฮ้องประมาณว่าเค้กนุ่มแอปเปิ้ลประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเฮาจะเตรียมตัวต้มกาแฟเลยค่ะ กินกับขนมแอปเปิ้ลแซ่บๆ สุดยอดเลย Sockerkaka med äpplen หรือว่า äppelsockerkaka เค้กนุ่มแอปเปิ้ลนะคะ Så det. หั่นแอปเปิ้ลเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ แอปเปิ้ลของเรา เก็บมาหลายวันเลยค่ะ เริ่มจะไม่ค่อยอันนั้นแล้ว ต้องรีบทำขนมกินนะจ๊ะ กินไม่ไหว ไข่สี่ฟอง แป้งเค้กลงไป 6 เดซิลิตรนะคะ 6 ช้อน 1 ช้อนเท่ากับ 1 เดซิลิตร 6 เดซิลิตรก็คือ 6 ช้อน สี่ ห้า หก ใส่ผงฟูหรือ bakpulver ด้วยนะคะ Bakpulver แล้วผสมแป้งเค้กแล้วนะคะ แป้งเค้ก ผงฟูหรือ bakpulver นะคะ แล้วก็นวดให้มันเข้ากัน นวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ลืมเปิดกล้องนะคะตะกี้ เทแป้งที่ผสมกันตีนวดกันทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เทใส่ฟอร์มถาดของเรา นี่นะคะ หน้าตา ยังไม่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวต้องเอาแอปเปิลลงอีก วางหน้ามันนะคะ เสียค่ะ ใส่แอปเปิลลงไปเลย จะวางตรงนี้เลย <laughs> ทำไปเรื่อยๆ นะคะ โอเค นี่ละ
Vad det står.
เสร็จแล้ว พร้อมเข้าเตาอบจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ Äppelkaka ขนมเค้กนุ่มแอปเปิ้ลนะคะ เตรียมต้มกาแฟรอเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟออกจากเตาร้อนๆ สวยมาก